ทักทายกันคือเก่าจ้ากับบุญนภาบ้านสวนเนาะมื้อนี้มากับสายดำจักหน่อยเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกอันเบิดคืนจ้ะแต่ว่าตกบ่แห้งเนาะฝนตกลิ้นจ้ะตกยี่ๆจังซี่กะพอดีให้ต้นไม้ซุ่มเนาะจ้ะเนาะ อืม สำหรับหน้าแล้งกับต้นไม้ก็บ่ค่อยงามปานใดเด้อจ้ะอาจสิแบบเบิ่งมาล่องงองแงงจักหน่อยจ้ะ หน้าแล้งบุญนภาก็แก้ไขปัญหาคือว่าเฮาก็ไปเอาใบไม้มาโปกเนาะจ้ะเนาะ นี่นอเพิ่นเด้อจ้ะนี่อันนอแบล็คคอลอนจ้ะนอกับพ่อวอแพ้แวขึ้นมาจ้ะหลายนอคือกันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบ่ทันโผล่ขึ้นมาเหนือดินจ้ะ เพราะว่าหน้าแล้งบุญนภาก็ไปเอาพูนใบไม้พูนเนาะจ้ะเนาะมาปก สำหรับหม่องในในพูนนภาก็บ่ทันมีเวลาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็สิทยอยไปทีละเข่งสองเข่งทีละกระถางสองกระถางเนาะจ้ะเนาะ ไปอันเคลียร์เอาใบไม้อยู่พูนป่าดงดิบพูนละจ้ะถ้าท่านใดอันบ่มีใบไม้คือบุญนภาเนาะจ้ะเนาะภาษีว่าตะลีตะเหลือกไปหาซื้อบ่แม่นเด้จ้ะ <laughs> อันฟางจ้ะฟางบ้านเฮาน่ะเนาะฟางเขาน่ะเนาะจ้ะเนาะดีคือกันเด้จ้ะทุกคน เอาอันฟางน่ะมาปกไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อว่าบ่ให้หน้าดินเพิ่นแห้งปานใดแค่นั้นเองจ้ะบ่ได้มีอันอิหยังหลักการอิหยังมากมายจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะอันนี้แบล็คคอลอนงามงามเนาะจ้ะเนาะดำสนิทเลย เป็นเงา เงาเขียวละเลื่อเนาะจ้ะเนาะนี่คล้ายๆมรกตกับบ่แม่นเด้จ้ะ สีเงินกับบ่แม่นเด้จ้ะเนาะสำหรับใบแก่เพิ่นก็สิเป็นประมาณจั่งซี้ล่ะจ้าหน้าเพิ่นก็สิงมหน้างอข้อหยิกลงไปจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สำหรับใบแก่เพิ่นอันนี้ตัวนี้สำหรับใบอ่อนเนาะจ้ะเนาะใบอ่อนก็สิเป็นประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะคนลางคนเพิ่นว่าคล้ายๆหลังจระเข้เลยว่าซั่นจ้ะจ้ะก็แล้วแต่สิจินตนาการไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้ล่ะเสน่ห์ของไม้ใบจ้ะ มื้อนี้ก็ทำท่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องฝนก็คือทรงสิตกอีกอยู่เนาะจ้ะ ก็คือสิดีเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศจั่งซี้ เบิ่งเด้อจ้ะต้นไม้อยู่สวนบุญภานี่แหละค่ะเพิ่นว่าธรรมชาติบำบัดเนาะจ้ะเนาะอ่ะอยากให้ทุกคนเป็นคือกันเนาะจ้ะเนาะอืม สำหรับหน้าแล้งก็สิต้นไม้ก็สิบ่งามปานใดเด้อจ้ะอยู่สวนก็ได้อันต้นนี้ก็สิเป็นเลมอนลามเก็กโก้จ้ะหน่อเพิ่นก็หลายหลายเด้อจ้ะกำลังโผล่พะวอแพ้แวขึ้นมาเนาะฮะบุญภาก็กะว่าหน่อพวกนี้ขึ้นมานภาก็สิเฮ็ดเป็นแถวยาวๆไปปลูก ปลูกเป็นแม่พันธุ์ไปจักอ่าห้ากอสิบกอเนาะจ้ะเนาะเอาไว้อันให้งามสะพรั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะเป็นฮ่มเป็นฮ่มพร้อมเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะต้นนี้สูงหลายจ้ะ อันบุญภาเป็นหยังคือบ่ตัดออกเนาะแห้งๆเทิงบ่สิว่าบ่ทันได้ตัดจ้ะเพราะว่ามีฮังนกอยู่หั่น <laughs> อันนี้ก็มื้อนี้สิเป็นคิวโมจิโต้นะจ๊ะเนาะสำหรับโมจิโต้ต้นนี้บุญภาก็สิเอาไปลงเข่งแล้วจ้ะเพราะว่าน้องเพิ่นใหญ่พอสมควรแล้วจ้ะบางคนถามมาว่าบุญภามีต้นน้อยบ่ว่าซั่นมีจ้ะนี่นำมานำมาจ้ะมาเบิ่งนำกันจ้าต้นน้อยๆจ้ะ ไอ้มุมนี้บอนกระดาษด่างเด้อจ้ะเด้อนภาก็ขายคือกันเนาะท่านใดสนใจก็ทักมาจ้ะ นี่เลย rare item ของเราสำหรับวันนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นโมจิโต้ โมจิโต้ก็โอ้ยราคาตอนก่อนนี่สูงหลายเนาะจ้ะเนาะ อ่าสูงสูงหลายเติบจ้ะ อ่าขึ้นดาวเลยละจ้ะเนาะโมจิโต้ อ่าหน้ากากฟาโล rare item เลยจ้ะเนาะ midnight อีหยังประมาณหนึ่งสี่นะจ้ะแต่สำหรับวันนี้ราคาเพื่อนก็น้องก็สามารถจับต้องได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับอยู่สวนบุญภานี่ก็แยกนอแยกหยังออกมาหากเดินดีแล้วจ้ะพร้อมขายพร้อมส่งแล้วเนาะ มีบ่หลายจ้ะมีจำนวนจำกัดอยู่เนาะสำหรับท่านใดสนใจก็ทักถามกันมาเด้อจ้ะเด้อ อันราคาก็บ่แพงจ้ะราคาบ่แพงจ้ะอยู่หลัก สามพัน ขึ้นจังซี่เนาะจ้ะเนาะ บางต้นก็ตั้งแม่พันธุ์ได้เลยจ้ะคือจังต้นนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวนภาสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อสำหรับต้นนี้ก็เนาะโอ้ยจะมันเพิ่นงามหลายเด้อจ้ะพี่น้อง อันเป็นเป็นนอนั่นแหละจ้ะแต่ว่ามีนอหน่อยๆตะเปาะแตะแปะคีกันขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะนภาก็บ่สามารถเอาออกได้เพราะว่ามันหยังบ่โมจิโต้เนี่ยถ้าท่านใดเพิ่นปลูกเนาะเพิ่นเคยแบบแยกนอแยกหยังออกมาแล้วเนี่ยเพิ่นก็สิเห็นเนาะจ้ะเนาะโอ้ยฝนตกพี่น้องฝนตกห้ามมาฝนตกแล้วนะได้หนีหนีจากฝนก่อน <laughs> สำหรับอันต้นนี้เนาะจ้ะเนาะการ โอ้ยฝนตกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อตั้งสติก่อนจ้ะฝนยำจ้ะพี่น้องค่ะทักทายไต่ท่ามกันมาเด้อจ้ะเด้อบ่นะคะบ่ได้มีอย่างเดียวเด้อจ้ะมีหลายอย่างจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะต้นไม้ดอกไม้ที่สวนบุญภาธรรมชาติบำบัดจริงๆเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้กับบุญภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับพวกอ่าผู้เพิ่นติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์ให้นภาเด้อจ้ะถ้าบ่อันถูกใจเอ็นก็แนะนำติชมบุญภาเด้อค่ะเป็นกระจกส่องให้บุญภาแน่ว่าคลิปเป็นจังใดน้อ อันเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วนคลิปเป็นจังซั่นจังซี่ก็ติชมบุญภามาแน่จ้ะสิได้เป็นกระจกส่องเงากะบุญภาก็สิได้มาปรับปรุงแก้ไขเจ้าของเองเนาะจ้ะเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้จ้า